สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวหูฟังนะ ตัวของ Energy Premium ถ้าเพื่อนๆจะซื้อหูฟังเนี่ยมาฟังเพลงเพราะๆผมแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นเอ่อเป็นของยี่ห้อ Energy Premium เอ่อจะเป็นรุ่น เออกลับหัวนิดนึง จะเป็นรุ่น เอส บี ศูนย์หก จริงๆ ตอนนี้มันมีตัว ศูนย์เก้า ด้วย เอส บี ศูนย์เก้า แต่ว่าตัว ศูนย์เก้า เนี่ย ข้อต่างของมันก็คือ ศูนย์เก้า เนี่ย มันมันจะไม่ มันจะไม่เป็น in-ear แบบนี้ คือมันจะไม่เป็นแบบนี้ มันจะใส่เข้าไปในหูไม่ได้ มันจะเป็นอ่ามันจะเป็นหูฟังแบบใหญ่ ๆ แบบอย่างรุ่นเก่านะ ก็มันจะเข้า in-ear เข้าไปในหูไม่ได้ แล้วไอ้ตัว ศูนย์เก้า เนี่ย ตัวห้อยคอตัวเนี้ย มันจะ มันจะ มันจะเป็นสายอ่ะ ก็คือสายต่อจากตรงนี้เลย เพียงแต่ว่าสายมันจะใหญ่นิดนึง แล้วก็คล้องเข้าไปที่คอได้ มันจะไม่ค่อยเกี่ยวคอเวลาเวลาเดินไปเดินมานะมันก็จะหลุด แต่ราคามันก็จะถูกกว่าตัวนี้ มันก็จะถูกกว่าตัวนี้เอ่อถ้าเอามาฟังเพลงนะ แนะนำตัวนี้เลย ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆจากบริษัท Energy นะครับ แต่ว่าดีแล้วก็มาว่ากันไป ตัวนี้ราคาเนี่ยผมซื้อมามันก็จะต่างกันนิดนึง ตอนเมื่อสักสามสี่ปีที่แล้วอ่ะที่ผมซื้อตัวแรกเนี่ย ตัวนั้นมันน่าจะอยู่หกร้อยกว่าบาทนะ อยู่หกร้อยกว่าบาท พอตัวที่สองน่าจะลดลงมาสักหน่อยมั้ง น่าจะห้าร้อยกว่าบาท แต่พอมาปีเนี้ย ปีนี้ผมไปซื้อตัวนี้มันอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ แต่ว่าปัญหาก็คือมัน มันหาไม่ค่อยมีนะ มันหายากนิดนึงอ่ะ ไม่รู้เขาเลิกผลิตหรือว่ายังไง ก็ไปหาใน Shopee ใน Lazada มันก็ยังมีบ้าง แต่มันก็มันก็ไม่ค่อยเยอะ แต่เสียงนี่ดีมากนะ เสียงดีมากๆ เสียงฟังเพลง เสียงเบส เสียงอะไรเนี่ยดีมากๆ คือข้อดีของเจ้า เอส บี ศูนย์หก ตัวเนี้ย คือ นอกจากรูปลักษณ์เนี่ยสวยนะ สวยแบตเตอรี่ก็อยู่นาน ที่สำคัญคือ เวลามันจับบลูทูธอ่ะมันจับได้ไกล มันจับได้ไกลถ้าเพื่อนๆใส่ใส่หูฟังยี่ห้ออื่นนะหรือว่าตัวอื่นอ่ะ คือผมปกติผมใช้มาหลายตัวนะผมใช้มาหลายยี่ห้อมาก ก็ไอที่มีขายใน Shopee ใน Lazada ทั่วไปผมก็ซื้อมาหลายตัวนะ ข้อเสียส่วนใหญ่เนี่ย บลูทูธมันจะสั้นนะ คือวางโทรศัพท์มือถือหรือว่าวางแท็บเล็ตไว้ เดินไปสักสองสามก้าวอ่ะ เสียงมันเริ่มหายแล้วอ่ะมันอย่างนี้มันก็มันมันก็สั้นไปนิดนึงมันก็จะ มันก็จะขาดช่วงคือไปที่ไหนมันต้องพกโทรศัพท์ไปด้วยนะเสียบใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยมันก็ไม่ไหว อยู่ในบ้านมันก็ลำบากนิดนึง อ่า นอกจากนั้นนอกจากนั้นก็ เหมือนกับหูฟังทั่วไปแต่ว่าเบสมันจะหนัก แล้วก็ฟังมันก็จะ มันจะไม่ค่อยสะดุด แล้วก็แบตเตอรี่ก็อยู่ยาวนานชาร์จทีนึงก็โหใช้ยันค่ำ มันก็รูปลักษณ์ก็แข็งแรง นะ ผมใช้มาสามตัวแล้ว ไอตัว ตัวล่าสุดที่ผม ต้องทิ้งไปเนี่ยเพราะว่า ไอสายตรงตูดเนี้ยมัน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 ขาดไปมันก็เลยดังข้างเดียวผมก็เลยทิ้งไป อ้อลืมบอกอีกข้อนึง เวลารับโทรศัพท์หรือว่าโทร โทรผ่านบลูทูธเนี่ยเสียงชัดเจนมาก ดีกว่าหลายๆยี่ห้อเลยดีกว่าหลายๆยี่ห้อเลย ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปหาซื้อเอานะมันก็ ใน Lazada ใน Shopee ยังมีอยู่มั้งยังมีอยู่แต่ว่า ก็ ลองไปหาดูผมหาแล้วมันเจอไม่ค่อยเยอะเจอไม่ค่อยเยอะ อันนี้คือผมไปซื้อที่ร้านเลยผมซื้อที่ร้านมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยหาโอ้โหหาหลายวันอยู่ ก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆสี่ร้อยแปดสิบ ถ้าใครอยากได้เสียงดีๆ เบสเพราะๆแล้วก็ที่สำคัญคือบลูทูธไกลๆนิดนึง ไม่จำเป็นต้องพกโทรศัพท์มือถือไป ตามหูฟัง ก็ตามนี้นะครับขอบคุณมากครับ